สวัสดีเพื่อนๆนะครับ กับบรรยากาศร้านเฮียรักในช่วงวันอาทิตย์นะครับ วันนี้มี ลูกค้ามา เยอะมากครับ เฮียรักยังคงปอกต่อไปครับ แล้วก็มีบ่าวนิพนธ์มาด้วยครับ
สวัสดีครับ
นี่ครับ
สวัสดี
นี่ครับ ตอนนี้ก็ลูกค้าลุมล้อมเลยครับ ฝั่งนู้นมาปางก็เคาะอย่างเดียวเลยนะ ครับผม พามาดูใกล้ๆ
เดียวในตลาดพารากอนนะครับผม กับร้านเฮียรัก ร้าน เจ๊มะปรางทุเรียนของ ทุเรียนระยอง
คิวที่สองเพิ่งมาบอกให้เลยนะครับ อันนี้
คิวที่สอง
โอ้ทำไมสวยจังเว้ย
คิวที่สองโทรโทรมาจองบัตรคิวไว้เลยนะ
อันนี้ไปคิวที่สิบแล้ว
ครับ
คิวที่สองมาแล้วก็สลับให้
มีออเดอร์มาส่งเยอะไหมพี่วันนั้น
ไม่ไม่เยอะครับวันอาทิตย์ มีเจ้าหนึ่ง ก็เอาบัตรคิวฝั่งไหนกัน ฝั่งน้อยเหรอ ฝั่งเยอะได้ไหม
ฝั่งน้อย ฝั่งเยอะก็เอารวด สวยนะคะ
รู้ตัวพี่กวนตีนแล้ว ฝากติดตามช่องแบกพุงไปเที่ยวด้วยนะครับ
อ่ะอีกลูกนะข้างหลัง
นี่ครับผมใช่ใช่อีกช่องนึง
ไม่ใช่อะไรต้องโปรโมทช่องแบกพุงไปเที่ยวเพราะอะไรรู้ไหมเดี๋ยวจะไปเที่ยวลาวเขาจะได้ไปดูกันเยอะ
ใช่ใช่ช่อง อ๋อใช่ใช่ก็เข้าไปกดติดตามกด subscribe ได้นะครับผม
แบกพุงไปเที่ยว
แบกพุงไปเที่ยวแล้วก็รักเรียนนะครับผม
รักเรียนทุเรียนทีวี หาไม่เจอพิมพ์คำว่าทุเรียนครับ
แล้วก็ในแฟนเพจด้วยใช่ไหมครับ
ในแฟนเพจ
ไปกดติดตามให้กำลังใจกันได้ กับทีมงานยูทูบเบอร์ขายทุเรียนของเราครับผม
ขายทุเรียนครับขายแต่ทุเรียนครับ
อันนี้เนาะ
อ่า
ไม่มีคำว่าเบื่อครับทุเรียนนี่บอกเลย
สามโลขอสั่งแล้วเนาะ
สร้างแล้ว
ลูกค้าก็
ขอบคุณสาวๆครับ
สามแปดกับสามห้า
แหมหลายรอบแล้วเราน่ะถ่วงเวลานะเราน่ะถ่วงเวลานะ เอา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  คุยใหญ่ๆกันเลยครับ
พระเอก
เดี๋ยวรับเดี๋ยวรับเดี๋ยวต้องโชว์ลูกค้าหน่อยโชว์ลูกค้านี่
สวยค่ะ
โชว์กับโอ้โห
สวยค่ะไป เอาเปิดเลยครับปุ๊บ
นี่
อันนี้เป็นเนื้อกำลังกินใช่ไหมครับ
ได้ครับ แป้งแป้งน้ำตาลเยอะเท่ากัน
แป้งน้ำตาลเยอะเท่ากัน
ใช่ครับของระยองแท้
นัวนัว นัวนัว
ของระยองแท้นะจ๊ะ
นัวนัวกันเลย
คัดสดๆจากท้ายรถระยอง ให้ดูบรรยากาศ รักบอก ต้องดูของทุเรียนยอด
เขาบอกว่ากินทุเรียนวันละลูกอะผิวจะดี
ใช่ไหมครับ
น้ำหนักก็ด้วย
น้ำหนักด้วย กินวันละลูก
ตลกแล้วนะเราสองคนเจอกันเนี่ย
ใช่ใช่ กิน รอกระหายอยาก
ไม่ไม่ไม่พาเพื่อนมาถ่ายด้วย ไม่ไม่พาเพื่อนมา
อ่
ปั่นป่วนใช่ไหมครับ
ถ่ายด้วย
า
ปั่นป่วนใช่ไหม
ปั่นป่วนไม่เห็นเลย
ไม่เห็นมาเลยนะพี่ปั่นป่วน Channel เนี่ย
เขาต้องของเขา
มาเลยนะถ้าพี่รับชมคลิปคลิปนี้นะพี่ต้องรีบมาเลย
ถ้าไม่ใช่ ถ้าเฮียรักใส่สายเดียวอาจจะมา
นะ
อ่าต้องให้เฮียรักใส่สายเดียว
มีไอ้นี่อยู่ อะไรนะผ้ากันเปื้อนอ่ะที่เป็นรูปไอ้นั่นนะพี่ ที่เป็นชุดอ่ะ
โอเค ไม่มีแล้วนะคะ
สาว
จ้า
ๆได้เลยนะ
โลละแปดร้อยเก้าสิบบาท
สำหรับ เอฟ ซี ที่ไม่สะดวกขึ้นในสดก็สามารถสแกนคิว
อันนี้ อันนี้โลสาม
อาร์ code จ่ายแล้วก็เป็น
โลเท่าไหร่นะเฮียรักวันนี้
พร้อมเพย์จ่ายได้
สองร้อยยี่ครับ
เอาสองร้อยยี่แล้วก็โลร้อยเก้าสิบ
ได้
โลหก
โอ้โหทุเรียน เนื้อโลหกเลยนะช่างมานี่คือแบบ
ไม่
สแกนได้นะพี่
จำมาแล้วเจอแล้วนะ
สแกนนั่นน่ะ
ที่สี่
เขาอยากกดเลขหรือเปล่า
สองเก้าสอง
กดไปแล้ว
สองแปดสองแปด
เป็นเลขก็ได้นะสแกนจ่ายเป็นคิว
ขอบคุณนะคะ
อาร์
ขับรถดีๆนะครับ
ต่างกันนะสสแกนนี่จะเข้าเมีย
สามหนึ่ง
ถ้ากดเลขนี่เข้าหัว
อ๋อ
เออ
สามหนึ่ง
สอง
เราสองคนมาเล่นตลกหน้าร้านทุเรียนแล้ว
ลูกค้าด้วยนะครับ
บอ
ขอบคุณนะครับไปแล้วโอ้โห
เออพอต้องจดหรอกพอละไป
แหมทุเรียน
สามสอง
บรรยากาศ ลูกค้าก็เข้าแน่นเหมือนเดิม
สามสาม
สามสองกับสามสาม
สามบาท อันนี้ของผู้ใดบุ เจ้าของพี่พี่จำได้แล้วนะ ไปแจกเลยนะคะ
อันนี้ก็สองลูกเหมือนกันใช่ไหมครับ
นี่ ไปกุ๊กไก่
อ่าเนี่ยสุดสุดยอดสุดยอด
เขียนแล้วใช่ไหมครับ
เออเขียนไว้เขียนไว้ต้องเขียนไว้
ใช่เราต้องเขียน
อ๋อ
โอเค
สวยงามพี่เปลือกบางด้วย
อ๋ออันนี้คิวที่สองนะ
แยกถุงถุงถุงละละลูกนะคะ
อ่าใช่ใช่
ครับ
กลางแน่นหนาเหมือนเดิมครับอาราบี้
ได้บัตรคิวยังครับ
อ่าแจกบัตรคิวให้หน่อยครับเปา
โอ้เปลือกนะ
อย่างบางเลยแหละ
เนาะ
นี่พี่สวยมาก
ของไม่ต้องเอง
อืม พอได้แล้วสองหน่วย ไป
ยังไง
ไปไหน
ไปไหน
ไหน โอ้โหขอบคุณครับ
โอ้ไส้ไม่มีเลย ไส้ไม่ไม่รู้เลยไม่ไม่มีไส้
มี เอฟ ซี แนะนำนะ เขียนบอกว่าให้เขียนป้ายราคาบอกกิโล
อ๋อครับได้ได้ครับ
ที่ไหน เขียนแล้วเขียนแล้ว
เขียนมาเลยได้เขียนไว้ติดแล้ว สวยงามอาราเบ้ครับเล็กใหญ่ไม่สำคัญติดไว้ก็พอ
อืม
ใช่ใช่เพื่อ เดี๋ยวมีแมวมอง
เผื่อมีแมวมองนั่นแหละก็ทักว่าเผื่อเดี๋ยวมีแมวมองมาเห็นว่าไม่มี
โอเค โอเคครับผม
เดี๋ยวจะโดนเยอะ <laughs> เอฟ ซี เป็นห่วงกัน
ใช่
ยังไม่ได้ดูใช่ไหม
ครับของดีก็ต้องอาราเบ้อยู่แล้วนะครับ บอกเลย
จริงๆเขาก็รู้กันแหละ แต่ว่าด้วยด้วยว่าที่ว่าแบบเขาเรียกอะไรนะ เป็น
ชัดเจน
เป็นความมาตรฐานเป็น เออ
ขอบคุณเอฟ
เขาเลยให้ติดไว้
ซี ขอบคุณลูกค้าที่แนะนำสิ่งดีๆให้กับร้านเฮียรักนะครับก็จะมาปรับปรุงให้ เอฟ ซี ได้ชื่นใจนะครับผม ไหน ไม่ดีก็ขออภัยด้วยนะ
เออมือตัวเนี้ยเลย มาถ้าไปได้ขึ้นมา
อย่าไปซีเรียสนะครับ
โอ้เปลือกบาง
ใครทำอย่างนี้นะ
คุณอยู่แล้ว
แม่คุ้นๆนะลีลาต้องต้องหักข้อมือด้วยนะ
อะไรแหละ
อย่ารักไม่ได้นะนี้เขาโคศกร้านนั้นน่ะ
เป็นวันได้กระถินใช่ไหม
ติดลิขสิทธิ์เหรอ
ลูกสองเพิ่มอีกลูก เห็นไหม แกบอกว่าเปลือกบางเราสั่งเพิ่ม
เปลือกบางเอาเพิ่ม
เออ
ได้บัตรคิวยังครับ
ลูกที่สองนั่นแหละ
ได้แล้วนะ
เพิ่มอีกไหม
ครับผม จ้า
เพิ่มใช่ไหมคะ
จ้า
นะครับต้องมีเพิ่มนะครับ
มาร้านเฮียรักนี่ไม่ค่อยมีหรอกว่าลดลงอ่ะ มีแต่เพิ่ม ยิ่งถ้าได้ชิมนี่ไปทิ้งสี่ห้าลูกเลยครับ เนื้อสวยมากเลย
เล็กเล็กก็มี แวบ ไป
อืม
ลูกมัน
ไอ้ลูกนี่ก็แยกอีกถุงหนึ่ง
อันนี้สุกพอดีนะพี่
กินวันนี้แหละ
จัดไปสองโลแปด
สองโลแปด
นะมาเอากันลูกเล็กๆ
เล็กก็จะว้าว
ถ้าแบบ เขาเรียกอะไรนะร่องตื้นเนี่ยภูจะอ้วน
ได้ครับ
เออ เนี่ยร่องตื้นเนี่ยภูจะอ้วนเออ ผมนี่โคตรชอบเลยทุเรียนร่องตื้นเนี่ยภูมันจะอ้วน
ไปคุยกัน
มันไม่มีไส้ไง
มันไม่มีไส้ขอบมันแบบ กัดลงไปนี่แบบเม็ดนิดเดียวเลย
ครับไอ้กลมๆที่เป็นเหมือนลูกบอลเนี่ยนะประมาณนั้นครับ
อ่าใช่นั่นแหละร่องตื้น มันจะแบบอ้วนอ่ะภูจะอ้วนเห็นไหมมันจะป้อมๆอ้วนเลย ถึงจะสั้นก็จริงอะแต่ป้อมนะครับแต่อ้วน
มีแล้ว
อ่าเห็นไหม
โชว์ฝั่งนี้บ้างโชว์ฝั่งนี้บ้าง
แหมมันเลย
ฝั่งนี้ไม่โชว์
เอ้าไอ้ถ่ายไหมเนี่ย
ถ่ายอยู่ถ่ายอยู่
ถ่ายโยตั้งแต่เซลสองสาวนั้นแล้ว
เอาละ
ผมเก็บรายละเอียดอะ
เห็น
ลูกค้ามาลูกค้าลูกค้าถ่ายคลิปด้วย
มาครับมาถึงแล้วครับ
โชว์แล้วโชว์แล้วโชว์
เดี๋ยวเลยพี่ จอดเลยพี่จอดข้างหน้าเลย
มาเลยครับผม
เออ
คิวนี้สามลูกหมดได้ยัง
เอาเดี๋ยวพูดนะ
เหลือคู่หนึ่ง บรรยากาศร้านเฮียรักทุเรียน
อันนี้ลูกใหญ่ๆของใครเนี่ย ครับผม
โอ้โหลูกนี้
เกียรติใช่ไหม หยิบให้หน่อยดิ
ห้ากิโลกว่าแล้วนะลูกนั้นอ่ะโอ้โหห้าหกโลได้ไหม โอ้โหภูอย่างโตอ่ะ
แป๊บเดียวร้อนแล้ว
ธรรมดาผมจะซื้อน้ำแข็งมาแช่เลยเครื่อง
เอาละ
นี่ไม่เอากล้องใหญ่มาหน่อยนี่โชคดีตัวนี้มันระบายความร้อนดี
ข้าว
เบาเบาเปลี่ยนเสียงให้เบา
อะไรครับ
ได้มา
พันเก้าร้อยสิบสี่บาทครับ
ไป
เข่งต่อไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเก้าสอง
เอาเสียงเดียว ขอบคุณครับมา ลูกใหญ่เลยนะครับของใครครับลูกใหญ่นะ
ลูกใหญ่คิวไหนนะเขาเขียนบัตรคิวอยู่นะ
บางเอาสามลูกข้างหลังมา
ที่มีเศษสิบสี่บาทนะครับ
วางไงวางถึงแล้ววาง
เสียดาย GoPro ผมมันไปจมน้ำอ่ะถ้าใช้ GoPro ถ่ายแล้วสวยมันได้ยาวไม่ร้อนเลย ผมพาไปลงทะเลจมน้ำเฉยงงเลยน้ำ
เนี่ยสามลูกนี้ใช่ไหม
ต้องจัดใหม่แล้วเนี่ย
เข้าเฉย โห
เดี๋ยวก็ได้แล้ว
ไม่ใช่ถูกนะ GoPro
รถสามโลหนึ่ง
ตอนนี้เก้าเหลือเท่าไหร่นะหมื่นเท่าไหร่หมื่นสี่หมื่นห้า
ก็ถ้าตัวตัวเก่าอันก็ประมาณประมาณหมื่นหมื่นหนึ่งหมื่นหมื่นหนึ่งหมื่นสองอ่ะแต่ถ้าตัวใหม่หมื่นสี่หมื่นห้าอยู่ ตัวสิบอะนะ ตัวเก่าก็ตัวเก้าจริงๆอ่ะ
มันเป็นสิบแล้วใช่ไหมเนี่ย
อ่า
ใช่สิบคือตัวใหม่แล้วแต่จริงๆอะนะแค่
สามหนึ่งสามเจ็ด
แค่เก้าแปดเก้านี่ก็โอเคแล้วนะเออที่ของผมมันใช้จุดเจ็ดก็ถือว่าสุดยอดแล้ว
สามสาม
แต่ว่าเก้าก็คือมันมีจอหน้าเข้ามาด้วยไงเก้าสิบมันมีจอหน้าเข้ามาด้วย
แกะเลยไหมพี่ เดี๋ยวนะ ช้าๆก็ได้ไม่เปล่าหรอก มันคือเด็กเก้าสิบแปดดู
จะเออ เด็กบัญชี
ช้าๆไม่ต้องรีบ เออ